โอเคต่อนะคะ ก็ คุยกันเข้าอาทิตย์ที่2นะเข้าอาทิตย์ที่2หนูก็เครียดนะคะเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานหนูไม่มีเพื่อนนะไม่มีเพื่อนอยู่หนูก็อยู่คนเดียวแล้วหนูก็ไม่อยากเอาเรื่องความเครียดเรื่องงานเรื่องนั่นนี่เรื่องส่วนตัวไปพูดให้ครอบครัวฟังหนูก็มีพี่สาวนะมีพี่สาวมีครอบครัวนะแต่หนูไม่อยากให้แบบครอบครัวหนูมารับรู้เรื่องความทุกข์ความยากความลำบากของหนูนะหนูก็คุยแต่กับเขานั่นแหละนะ ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า เขารับฟังหมดเลยคือแบบเขาก็สงสารเรานะ เราเห็นว่าเขายินดีที่จะรับฟังนี่นะยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ ปลอบใจนั่นนี่นะคะ ส่วนมากผู้ชายในเว็บไซต์คือแบบ ชอบจะมาพูดแบบจ้อแจ๊นั่นนี่แล้วแบบเวลาเราพูดด้วยแบบเป็นงานเป็นการเราอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนั่นนี่หนูเป็นคนที่แบบสนใจเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะ แต่ส่วนมากไม่ค่อยคุยกันหรอก คุยแต่เรื่องไอ้ ทะลึ่งลามกนั่นนี่นะไอ้ยิ่งพวกไอ้ หล่อๆบางคนเนี่ยคือแบบ ส่งคลิปส่งวิดีโอไอ้นั่นมาทั้งนั้นแหละ ดูจนมันไม่รู้จะดูยังไงขออภัยจริงๆนะคือแบบ มันเห็นจนมันเบื่อแล้วคือแบบพวกเนี้ยมันโรคจิตนะ คือแบบคิดว่าตัวเองหล่อ ฝรั่งทั้งนั้นที่ส่งมา คิดว่าตัวเองหล่อแล้วก็แบบ คิดว่าเราอยากจะได้อยากจะไปนอนด้วยประมาณนั้นแบบนั้นนะก็ส่งลูกกระจูมาให้ดูส่งวิดีโอมาให้ดูหล่อๆทั้งนั้นเด็กๆหล่อมากนะระดับดารา หนูบล็อกหมดเลยนะ แต่เขาเนี่ยเขาไม่เป็นนะ แฟนหนูก็ไม่เป็นแบบนั้นหนูพูดเรื่องงานพูดเรื่องนั่นเรื่องนี้คือแบบ พูดเรื่องไอ้นั่นไอ้นี่คือแบบเขารับฟังหมดเลยนะรับฟังทั้งที่ เราเป็นคนฝ่ายพูดฝ่ายเดียวเขารับฟังอย่างเดียวนะเขาก็แบบปลอบใจนั่นนี่นะหนูก็บอกว่าหนูเครียดงานมากๆเงินเดือนน้อยมากอยู่แล้วแล้วก็มาโดนหักค่านั่นค่านี่ทุกวันอีกนะ มาโดนหัก รายวันค่านั่นค่านี่ค่าไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวเพราะว่าฉันมาจากบริษัทแต่ฉันมาช่วยงานพวกเขาฟรีๆฉันช่วยงานพวกเขาฟรีๆ เมื่อก่อนหนูขายของนะคะเอาง่ายๆแต่หนูไม่อยากเอ่ยชื่อไม่อยากพูดอะไรนั่นนี่หนูก็พูดประมาณนี้เมื่อก่อนหนูขายของแต่แบบเราขายกันอะเราคือแบบ มันคือแบบมันรวมกันนะคะของคนนั้นของคนนี้คือแบบมันไม่ได้แบบ เราที่แรกอะเราไปสมัครงานอะเรานึกว่ามันจะอยู่เป็นที่ของตัวเองอยู่เฉพาะที่ของตัวเองแต่มันไม่ใช่นะคะคือแบบ เวลาเขามีงานเขาต้องการตัวเราไปช่วยในกลุ่มในแผนกเนี่ยเราต้องไปช่วยเขานะงานของเราเนี่ยแทบ คือแบบยื่นขายของอย่างเดียวนะคือแบบแทบจะไม่มีงานหนักเลยนะไม่มีงานหนักแต่งานของพวกเขาอะคือแบบ มันหนักๆทั้งนั้นแล้วยกของหนักๆแล้วก็มาแบบมาโดนเขาหักทั้งที่ ของของเราอ่ะมันก็มีส่วนร่วมอยู่นะ มันมีส่วนร่วมอยู่แต่มันแบบมันมีข้อผิดพลาดน้อยมากนะคะกับการที่แบบจะมาปรับนั่นนี่ส่วนมากเป็นของเขาคือแบบเขาเอาเราอะไปช่วยแชร์นะช่วยแชร์ในการทำงานในการจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างในแผนก นะคะทุกคนเข้าใจไหม ทั้งที่มัน ของหนูอะมันก็คือส่วนของหนูที่หนูต้องรับผิดชอบ อยู่แล้วไม่มีใครมารับผิดชอบร่วมหนูนะ แต่ถ้างานในแผนกของทุกคนงานในแผนกทุกที่นะ ทุกที่หนูต้องแบบไปช่วยแชร์ช่วยเสียค่านั่นค่านี่หนูก็แบบเครียดเนาะ เงินเดือนก็น้อยเงินรับเงินรายวันด้วยนะรับเงินรายวันด้วย ว่าสิ้นเดือนก็รับทีนึงแหละแต่วันไหนเราไม่ได้ไปเขาก็ไม่ได้จ่ายเรานี่นะไม่ได้จ่าย ก็เหมือนรายวันนั่นแหละ วันแค่300 บาทแล้วมาโดนหักค่านั่นค่านี่คือแบบมันเหลือไม่เท่าไหร่นะ หนูก็เครียดหนูก็คุยกับแฟนหนูนั่นนี่ นั่นแหละ คุยกันเข้าอาทิตย์ที่2นะ เขาก็เลยบอกว่าเขาเห็นใจเขาสงสารนะเขาบอกว่าเธอเป็นคนจนที่น่าสงสารมากๆเลยนะเธอทำงาน วันแค่เนี้ยแล้วเธอต้องมาโดนหักค่านั่นค่านี่อีกทั้งที่มันไม่ใช่งานของเธอ เธอไปช่วยพวกเขา เขาก็เลยแบบเห็นใจนะหนูไม่ได้ทีแรกหนูไม่ได้คิดอะไรเลยนะไม่ได้คิดอะไรคิดแต่ว่ามันเครียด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 กับงานนะคะที่คุยกับเขาคือแบบพอเขารับฟังเราเราก็แบบตูมใส่เต็มที่เลยคุยให้เขาฟังให้เขาได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ว่าเนี่ยงานที่เรา ทำอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วเรามีความเครียดมากแค่ไหนนะ นั่นแหละเขาก็เลยรับรู้ ก็เลยบอกว่า เงินเดือนเธอมันน้อยมากๆเลยนะ ขนาดจะกินนะเธอยังต้องประหยัดเลยเธอจะได้กินอะไรสักเท่าไหร่ เงินเดือนที่เธอได้รับมาเธอก็ต้องมาจ่ายค่าห้องทุกเดือนทุกเดือน เขาเข้าใจเขารู้นะเขารู้เขาเข้าใจตรงนี้ เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวฉันจะส่งเงิน บางส่วนนิดหน่อยให้เธอเธอส่ง ส่ง account ก็คือบัญชีนั่นนี่รายละเอียดที่อยู่นั่นนี่นะคะส่งให้เขาหน่อยเขาบอกแบบนี้นะคะแล้วก็เอาอีเมลมาด้วยเขาบอกแบบนี้ หนูก็เลยเอา มายังไงล่ะ อะไรยังไงเนี่ย ยิ่งเขายิ่งบอกยิ่งเตือนกันอยู่ดูใน YouTube ก็เยอะแยะมากมายผู้หญิงไทยเตือนบอกอย่าไปให้อะไรกับใครง่ายๆอย่าไปให้ที่อยู่กับผู้ชายต่างชาติง่ายๆนั่นนี่แล้วในเว็บไซต์เขาก็บอกด้วยให้ระมัดระวังตัวเองให้ดูแลตัวเอง อย่าพยายามอย่าส่งข้อมูลสำคัญให้ใครนะ หนูก็กลัวนะ หนูก็เลยแบบเฉยๆนะคะพอเขาบอกว่าเธอส่งให้ฉันได้ไหมเดี๋ยวฉันจะส่งเงินให้เธอ หนูก็เลยแบบเบี่ยงคุยเรื่องอื่นนะ เขาก็คุยกับหนูไปนะคะก็ไม่ได้สนใจอะไร จน3วัน แม้จนวันที่3วันที่4วันที่4เข้าวันที่4เขาก็เลยถามว่า จะส่ง ที่อยู่นั่นนี่ให้หรือยังได้หรือยังจะส่งแอดเขาให้ได้หรือยัง จะได้ส่งเงินมาให้เขาจะได้ส่งเงินมาให้นะจะได้แบบส่งเงินมาให้โดยเร็วที่สุดเขาบอกแบบนี้ หนูก็เลยแบบ คุณจะส่งให้ฉันจริงๆหรอนะ คุณจะส่งให้ฉันจริงๆหรอฉันไม่อยากให้คุณนะฉันไม่อยากให้ที่อยู่คุณหนูก็เลยบอกพูดแบบนี้พูดตรงๆเลยนะ เขาก็เลยบอกว่าใช่ฉันจะส่งให้จริงๆฉันอยากช่วยเธอจริงๆ ทำไมเธอกลัวหรอเขาถามแบบนี้นะ เขาถามแบบนี้ หนูก็เลย คิดจะส่งดีไม่ส่งดีก็ยังไม่ส่งนะวันที่4ที่เขาถามก็ยังไม่ส่ง หนูก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวฉันไปดูก่อนฉันก็ไม่รู้ว่าต้องส่งอะไรยังไงมันจะถูกต้องไหมแล้วฉันก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะหนูก็แกล้งพูดไปแบบนี้ก็ยังไม่ส่งเหมือนเดิมนะ จน2อาทิตย์ผ่านไป <laughs> เขาก็เลยแบบเหมือนเขารอทุกวันทุกวันนะ เขาก็เลยถามอีกครั้งหนึ่งว่าตกลง เธอกลัวฉันหรอเธอไม่อยากได้เงินหรอเธอ ถึงไม่ส่งข้อมูล ที่อยู่ของเธอให้ฉันฉันอยากช่วยเธอจริงๆหนูก็เลย เพราะว่าเราก็คุยกันทุกวันนะเนาะมันก็เหมือนแบบเชื่อใจในส่วนหนึ่งนะ เชื่อใจกันในส่วนหนึ่งก็คุยกันทุกวันนั่นเองแม้ว่าเราจะแบบไม่ค่อยมีเวลาได้คุยนะ คือเวลาหนูทำงานน่ะเขานอนนะเวลามืดที่บ้านเขาเนาะก็คือเราก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันประมาณนั้นแหละเพราะอะไรแล้วก็ ทั้งวันทั้งวันน่ะหนูทำงานแล้วเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์นะจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อไปเข้าห้องน้ำหรือว่าช่วงพักเบรกกินข้าวนะแค่นั้นเอง ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะแบบนี้นะมันมีเหตุจำเป็นนั่นนี่มีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะเขาก็เวลาเขากลับบ้านนะไปกลับบ้านไป เสร็จจากทำงาน เขาก็จะส่งข้อความหาหนู ทุกคืนของเขาแหละนะทุกคืนของเขานิดหน่อย บางทีเขาก็โทรมาหนูไม่ว่างหนูก็ไม่ได้รับบางทีหนูก็แอบนะวิ่งรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำนะไม่ประมาณคุยกันประมาณ1นาทีนะก็เกรงใจในที่ทำงานด้วยเกรงใจเพื่อนร่วมงานด้วยนะ ก็ไปคุยไม่นานแล้วก็รีบวิ่งกลับมา เข้าที่หน้างานเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมนะ ก็นั่นแหละ เขามี กิจการส่วนตัวของเขานะกิจการส่วนตัวของเขาแล้วก็ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้คุยกันนะ ไม่ได้คุยกัน เหมือนแรกๆที่แรกอะไม่รู้เขามีกี่สาขาแล้วเขาบอกช่วงหลังที่เขาไปผ่าตัดหัวใจอะ หนูบอก หลังจากที่เขาไปผ่าตัดหัวใจเสร็จแล้วใช่ไหมเขาแข็งแรงแล้ว หนูก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่คุณจะมาหาฉันฉันรอคุณทุกวันนะนี่มันกี่ปีแล้วนะ